กองทัพภาคที่ 2 สรุปสถานการณ์ชายแดนหลังหยุดยิง กัมพูชาคุกคาม 7 พื้นที่ ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 สรุปสถานการณ์การสู้รบตามแนวไทยกัมพูชา ประจำวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 ณ เวลา 14 นาฬิกา ตามที่เกิดสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 สรุปผลการปฏิบัติที่สำคัญดังนี้ สถานการณ์ถึงวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกา หลังเวลาเที่ยงคืน 29 กรกฎาคม 68 ปรากฏการคุกคามของกำลังประเทศกัมพูชาใน 7 เหตุการณ์ดังนี้ 1. พื้นที่ช่องบก เกิดการประทะด้วยปืนเล็กที่เนินโนเนมทางทิศตะวันตกช่องบก 2. พื้นที่ช่องอานม้า เวลา 5 นาฬิกา เกิดการประทะด้วยอาวุธยิงสนับสนุน สิ้นสุดในเวลา 9 นาฬิกา ทั้งสองฝ่ายจัดตั้งชุดประสานงานบริเวณทิศใต้ช่องอานม้า 3. พื้นที่ซำแต่ เกิดการปะทะ ฝ่ายเราสามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้ 4. พื้นที่ช่องตาเท่า ตรวจพบการนำยานพาหนะ พร้อมกำลังพลเคลื่อนย้ายเข้ามาในพื้นที่ ปัจจุบันกำลังดังกล่าววางกำลังอยู่บริเวณปากช่องตาเท่า 5. พื้นที่ภูมะเขือ ฝ่ายประเทศกัมพูชายังคงลาดตระเวนโดยรอบภูมะเขือ และใช้อาวุธวิถีโค้งโจมตีต่อฝ่ายเราในช่วงเวลาตี 1 6. พื้นที่ปราสาทตาควาย และปราสาทตาเมือน ทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังควบคุมพื้นที่ 7. ตรวจพบอากาศยานไร้คนขับไม่ทราบฝ่าย บินอยู่เหนือที่ตั้งทางทหาร และสนามบินตามแนวชายแดนหลายแห่ง ปัจจุบันอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าผู้ใดเป็นเจ้าของอากาศยานไร้คนขับดังกล่าว ผลการหารือระหว่างแม่ทัพภาคที่ 2 กับผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ 4 แม่ทัพภาคที่ 2 ได้แจ้งให้ผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ 4 ทราบดังนี้ 1. หยุดยิง 2. ห้ามใช้กำลังต่อประชาชนคนไทย 3. หยุดเพิ่มเติมกำลัง 4. ห้ามเคลื่อนย้ายกำลัง 5. ฝ่ายไทยจะอำนวยความสะดวกในการนำทหารกัมพูชาที่ได้รับผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตออกจากพื้นที่การรบ 6. ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบในการจัดตั้งชุดประสานงาน เพื่อแก้ปัญหาตลอดแนวชายแดน ในความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 2 ฝ่ายละ 4 นายสำหรับฝ่ายไทยได้กำหนดให้รองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี เป็นหัวหน้าคณะ และเจ็บให้กำลังทุกส่วน ลดการเผชิญหน้าทุกรูปแบบ และรอผลการหารือของที่ประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป General Border Committee GBC ไทยกัมพูชา ซึ่งจะจัดให้มีขึ้นในวันที่ 4 สิงหาคม 2568 เพื่อนำมากำหนดเป็นแนวทางในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติอีกครั้งหนึ่ง การอพยพประชาชน ดำเนินการสนับสนุนส่วนราชการจังหวัด ในการอพยพประชาชนจากพื้นที่เสี่ยงภัย ไปยังพื้นที่รวบรวมพลเรือน พื้นที่ตอนในทั้ง 4 จังหวัดอย่างต่อเนื่องดังนี้ จังหวัดบุรีรัมย์อพยพเข้าพื้นที่รวบรวมพลเรือน 1 จุด 14,551 คน จังหวัดสุรินทร์อพยพเข้าพื้นที่รวบรวมพลเรือน 92 จุด 54,114 คน จังหวัดศรีสะเกษอพยพเข้าพื้นที่รวบรวมพลเรือน 187 จุด 17,521 คน และจังหวัดอุบลราชธานี อพยพเข้าพื้นที่รวบรวมพลเรือน 68 จุด 21,812 คน ปัจจุบันดำเนินการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัย เข้าพื้นที่รวบรวมพลเรือนแล้ว 137,998 คน เพิ่มขึ้น 18,926 คน ผลกระทบต่อประชาชน พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายดังนี้ บ้านสกอม 12 ตำบลบักใด อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ กระสุนปืนใหญ่ตก 4 ลูก บ้านไทยนิยมม 17 ตำบลบักใด อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ กระสุนปืนใหญ่ตก 4 ลูก กุฏิวัดได้รับความเสียหาย บ้านหนองตาเลิบม 14 ตำบลบักใด อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ กระสุนปืนใหญ่ตก 10 ลูก บ้านหนองจูบหมู่ 2 ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ กระสุนปืนใหญ่ตก 3 ลูก บ้านเรือนเสียหาย 3 หลัง บ้านภูมิซอนใหม่ หมู่ 12 ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษกระสุน BM21 ตก 4 นัด บ้านภูมิซอนหมู่ 2 ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษกระสุน BM21 ตก และบ้านเสาธงชัย หมู่ 1 ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษกระสุน BM21 บ้านเรือนเสียหาย ทุกพื้นที่ไม่มีประชาชนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต จิตอาสาพระราชทาน ดูแลและช่วยเหลือประชาชน โดยจัดกำลังจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทาน และจิตอาสาเข้าอำนวยความสะดวกประชาชนในศูนย์พักพิงชั่วคราว และช่วยขนย้ายสิ่งของ รวมทั้งช่วยในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ให้ประชาชนได้รับทราบ ในพื้นที่ 4 จังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานี และจิตอาสา 904 จากศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน จังหวัดใกล้เคียง รวมทั้งสิ้น จิตอาสา 904 129 นาย จิตอาสาประชาชน 2,480 คน และรด.จิตอาสา 222 คน การจัดตั้งโรงครัวพระราชทานในพื้นที่ 4 จังหวัดได้แก่ จังหวัดบุรีรัมย์มีโรงครัวพระราชทาน 1 แห่ง รถประกอบอาหาร 2 คัน และมีร้านอาหารเอกชนที่สนามช้างอารีนา จังหวัดสุรินทร์โรงครัวพระราชทาน 3 แห่ง รถประกอบอาหาร 4 คัน จัดตั้งโรงครัวพระราชทานที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ อ.เมือง ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ อ.เมือง และที่โรงเรียนโสตศึกษาอ.ปราสาท จังหวัดศรีสะเกษโรงครัวพระราชทาน 1 แห่ง รถประกอบอาหาร 3 คัน จัดตั้งที่วิทยาลัยเทคนิคกันทลักษ์ อ.กันทลักษ์และจังหวัดอุบลราชธานี โรงครัวพระราชทาน 1 แห่ง รถประกอบอาหาร 2 คัน จัดตั้งที่ที่ว่าการอ.เดชอุดม รวมข้าวที่แจกจ่าย ตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคม 68 150,300 กล่อง นอกจากนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า รับผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง เรื่องอื่นๆ ขอให้พี่น้องประชาชนที่อพยพไปยังศูนย์พักพิง และบ้านญาติพี่น้องนอกพื้นที่เสี่ยงภัย ได้พักอาศัยอยู่ณศูนย์พักพิง หรือบ้านญาติตนเอง รอการประเมินสถานการณ์ตามแนวชายแดนกับหน่วยงานความมั่นคงอีกครั้ง